สวัสดีเพื่อนๆช่อง YouTube Sor Phattanachai ครับอยู่กับผมวีรศักดิ์เล็ก
ยกที่สาม
Sor Phattanachai วันนี้มาดูมวยที่เวทีมวยราชดำเนินครับวันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับคู่นี้เป็นคู่ที่หนึ่งของรายการศึกช้างมวยไทยเกียรติเพชรเพื่อนๆครับฝ่ายแดง เอฟ สิบหก แก่นนรสิงห์มวยไทยฝ่ายน้ำเงินซุปเปอร์แมนศิษย์เจนิ่มเรทเปิดก่อนหน้า เอฟ สิบหก ต่อ ห้าสอง ครับเพื่อนๆครับก็เข้าใจนะครับว่ารูปเรทเกมมันแพงแต่ว่ามาดูเกมตรงนี้ครับฝ่ายน้ำเงินเดินเข้าหาท้าสู้ตีฝ่ายแดงนี่ถอยตั้งรับดักออกแข้งขวาไปขวาไปขวาคืนครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง YouTube Sor Phattanachai นะครับอยู่กับผมแอดมินบอลครับวีรศักดิ์เล็ก Sor Phattanachai วันนี้มีมวยมาเวทีถ่ายไปฝากอีกเช่นเคยครับนี่ครับฝ่ายน้ำเงินเดินเข้าหาครับต่อยหมัดหนึ่งสองเตะขวาไปเบาๆจิ้มไปก่อนฝ่ายแดงครับรูปร่างนี่ช่วงชกดีกว่านะครับก็นี่ครับวนออกมาเตะแข้งซ้าย น่าจะเล่นฝีมือนะครับส่วนทีมงานฝ่ายน้ำเงินนี่สั่งเดินอยู่ครับเตะขวาเข้าไปครับ เบียดไปเรื่อยครับ ที่เพื่อนดูอยู่ตอนนี้คือยกที่สามนะครับราคาอยู่แดง เจ็ดสอง ครับ นี่ครับน้ำเงินเดินเบียดไปเตะแข้งขวาแดงต่อยหมัดหนึ่งสองเตะขวาไป ติดตามนะครับมวยดาวรุ่งครับเพื่อนๆครับเป็นกำลังใจให้น้องๆครับต้นกล้ามวยไทยวันนี้ อาวุธเป็นอย่างไรมารับดูรับชมกันไปครับก่อนที่มันจะดังไปซะก่อนนะพวกนี้นะ เดี๋ยวต่อไปติดเก่งนะครับ <laughs> ก็นักมวยแต่ละคนก็ต้องมีการพัฒนาครับเพราะฉะนั้นแล้วเรามาดูตั้งแต่ตอนนี้ครับ ฝ่ายแดง เอฟ สิบหก นะครับ ฝ่ายน้ำเงินซุปเปอร์แมน ซุปเปอร์แมนเดินเข้าหาครับเตะซ้ายเตะขวาครับเหมือนที่จะชิงจังหวะออกแข้งแล้วครับ ราคาแดงต่อ สามหนึ่ง ครับแดงต่อ สามหนึ่ง ครับ มาดูเกมของ เอฟ สิบหก กันครับวันนี้ว่าจะเป็นอย่างไรบ้างครับราคาต่อขนาดนี้เราจะต่อยอย่างไรครับ ถอยครับถอยถอยเตะขวา โอ้โหน้ำเงินตัวเล็กกว่าเพื่อนๆยังไงดีเดินเข้าไปเดินเข้าไปต่อยหมัดซ้ายขวาครับจิ้มไปครับ เอฟ สิบหก ยกซ้ายเตะขวาไป ถือว่าทำได้ดีทั้งคู่ครับน้ำเงินเองนี่ไม่กลัวเลยครับ ความหลังของทั้งคู่นะครับซุปเปอร์แมนเนี่ยก็ชนะน็อกยกหนึ่งเข็มเพชรสพงษ์อมรมาที่ราชดำเนินนะครับส่วนเจ้า เอฟ สิบหก ก็ชนะน็อกยกสามก้องชัยวัฒน์เกียรติชัยวัฒน์ครับถือว่าเป็นมวยที่มีลำหักลำโค่นกันทั้งคู่เลยครับนี่ครับ เบียดเข้าไปครับเสียบแล้วคาครับ ราคา สามหนึ่ง ครับอยู่แดง สามหนึ่ง ครับ มาครับ ก็ปลายยกนะครับอยู่นี้ปลายยกสามครับ เอฟ สิบหก ดูท่าจะเล่นเกมเบาๆชิวๆครับรอตั้งรับครับเพราะว่าสันมือน่าจะเดินแน่ครับโดยรูปร่างชกที่เสียเปรียบ ฝากไว้ด้วยครับ แอท เอ็ม ยู เอ วาย สองศูนย์ศูนย์ศูนย์ กดเพิ่มเพื่อนในไลน์นะครับมีแอดนำหน้า แอท เอ็ม ยู เอ วาย สองศูนย์ศูนย์ศูนย์ แอทมวย สองพัน ครับเพื่อนๆครับเข้าตัวถูกออกตัวได้นะครับเข้าไปแล้วอยากจะออกตัวบังทุนสองร้อยบาทเดียวก็เปิดครับ
ยกที่สี่
แอทมวย สองพัน ครับเจ้าเดียวกับมวยสด ดอท คอม เพื่อนๆครับ ยกที่สี่ขยี้กันต่อ เอฟ สิบหก มีแข้งขวาหนักๆเปิดไปช่วงต้นแข้งขวาสองดอกแข้งซ้ายหนึ่งดอกแต่น้ำเงินยังเดินอยู่ครับ เดินเบียดเดินเข้ามาครับ ไอ้นี่ครับโอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้โหเกือบไปครับเพื่อนๆครับ เตะแข้งขวาไปเตะแข้งขวาอีกครับ ดูถ้าจะเร่งทั้งคู่ครับทั้งฝ่ายแดงทั้งฝ่ายน้ำเงินเลย อย่างไรก็ตามครับเพื่อนๆคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้นักมวยด้วยนะครับ ต่อยหมัดเตะไป น้ำเงินนี่ยังสู้อยู่ครับ เป็นรองขนาดนี้ก็เดินเข้าหาเหมือนเดิม เพิ่มเติมคือเร่งเข้าไปอีกครับ มีแข้งขวานะครับโอ้โหถ้าประกบตัวเท่ากันอาจจะมันกว่านี้นะโอ้โหดูครับโอ้แข้งขวานะครับแข้งขวาอีกแล้วครับ ขวาไปสามดอกติดครับ จดจดจ้องจ้องเบียดเข้าไปตีเข่าบิดออกมาแล้วก็ตีแล้วก็คาครับถือว่ายกคาไว้ครับวงในครับ การประกบมวยวันนี้ก็ต้องโปรโมเตอร์ประกบนะครับผมไม่ได้ประกบนะครับเพื่อนๆจะติติงเรื่องประกบมวยว่าไปอย่างครับ เพราะว่าทั้งคู่ต่างชนะน็อกมาครับน่าจะเป็นสายตาของโปรโมเตอร์แต่ว่าถือว่าประกบมาเรทห่างพอสมควรอยู่นะ ห้าสองประมาณเนี้ย แต่ว่าเกมนักมวยต่อยได้สนุกครับดูครับเบียดตีครับ อือหือกรรมการกดแยก เดินเข้าหาเหมือนเดิมครับ ต่อยหมัดไปเตะ เตะอ๋อทำท่าอะไรนะ ตีครับแข้งขวาของ เอฟ สิบหก ครับโอ้โหโดนต่อยหน้าหงายเหมือนกันยังไง ยังไงดี โอ้โหชะล่าใจไม่ได้ครับ บอกแล้วครับว่ารีกีชนะน็อกมาทั้งคู่ครับเพราะฉะนั้นเรามีลำหักลำโค่นอย่างแน่นอนครับ ตีเข่า อันนี้มันตีครับ ทีมงานฝ่ายแดงนี่สั่งตั้งการ์ดแล้วครับ น้ำเงินเดินเบียดต่อยหมัดขวาตีเข่าซ้ายตีเข่าขวา ต่อยหมัดนี่ครับเบียดไปตีซ้ายโอ้ยแดงยาวครับก็ยกคาไว้ครับ ยกเข่าขวาขึ้นมากันไว้ ไปเลยครับเรื่อยๆครับ เตะซ้ายตีเข่าตีเข่าคืนครับ ขวางแล้วก็ตีไปเรื่อยครับแต่ว่าดูการไล่แขนครับน่าจะกดแขนอยู่เลยครับสำหรับ เอฟ สิบหก ราคาแพงแล้วนะครับเพื่อนๆครับ อยู่แดงประมาณยี่สิบเอ็ดครับอยู่แดงยี่สิบเอ็ดครับ ต่อยหมัดไป ตีเข่าขวาตีเข่าซ้ายตีเข่าซ้าย ถือว่าเร่งเอาเรื่องอยู่ครับฝ่ายน้ำเงินครับ ตัวเล็กอาจจะทำแล้วมันไม่ค่อยเห็นแต่ว่ามานะสู้นะ ต่อยหมัดซ้ายต่อยหมัดโอ้ยต่อยท้องครับต่อยหน้าแล้วต่อยท้องครับหมดยกครับ ยกที่ห้าฉีดยาน้ำเงิน สองแสนสามหมื่น บาทครับราคา สิบห้าหนึ่ง ครับลุ้นนับน็อกนะครับเพื่อนๆครับ น้ำเงินยังเดินเข้าหาท้าสู้เตะซ้ายแดงถอยถอยถอยอยู่ที่มุมครับตอนนี้อยู่ที่มุมตากล้องกับพี่เล็กสายมวยมาแล้วครับถอยออกมาที่มุมตัวเองครับตอนนี้ทีมงานพี่เลี้ยงนี่น่าจะนิ่งๆเงียบๆครับแต่ว่าอัดฉีด สองแสนสามหมื่น บาทใครก็อยากจะได้ครับเดินเบียดไปเตะขวาเตะขวา อ่าขวาแรกขวาเลยครับโอ้โหดูตรงนี้แดงใหญ่กว่าชัดเจนครับเพื่อนๆครับ แต่ว่าก็ต้องชื่นชมนะครับโดยพิกัดน้ำหนักที่เท่ากันครับมาครับนี่ครับเตะขวาแล้วคาครับน้ำเงินยังเดินขยันเบียดเข้าไปเบียดเข้าไปต่อยหมัดขวาแดงพยายามตีเข่าครับยกขาคาไว้ครับยกขาซ้ายกันไว้ครับ เพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรกับมวยคู่นี้นะครับยังไงก็อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้นักมวยครับตรงนั้นสำคัญมากๆครับนี่ครับต่อยขวาไปน้ำเงินนี่ตีขวาสิ อัดฉีดสองแสนสามครับ ยังเดินอยู่ครับ ดูครับเบียดเข้าไปอีกครับ มาสู้ครับไม่ได้มาแบบธรรมดาครับ ไม่ได้มาเอาค่าตัวธรรมดาครับวันนี้มาสู้ก็สู้เต็มที่ครับนี่คือนักมวยครับ สับศอกตีซ้าย โอ้โหแดงมันใหญ่นะ อาศัยความใหญ่ครับเนี่ยครับยังไงก็ตามครับถ้าเป็นสไตล์เราพูดกันเนาะเล่นมวยใหญ่เมียไม่ด่าครับประกบกันมานี่เล่นมวยใหญ่ไว้ก่อนครับ เตะซ้ายไปวืดครับเตะซ้ายไปเบียดมา อืมพยายามจะขึ้นตีครับแต่ว่า ขึ้นไม่ได้ครับทีมงานก็เฮครับ เบียดเข้าไปอีกเบียดเข้าไปอีก เตะขวา โอ้โหเดินเดินไม่หยุดเลยนะ น้ำเงินเดินไม่หยุดเลยนะเบียดเข้าไปอีกสับศอกขวาไปครับแดงถอยถอยรอดักออกแข้งโอ้โหโดนต่อยหมัดครับ นี่ครับ คือก็เป็นการป้องกันตัวแล้วนะครับสำหรับฝ่ายแดงครับไม่ได้มีอาวุธทำอะไรมากมายครับถือว่าเป็นการป้องกันตัวครับ คนที่ไล่ทำอยู่ตอนนี้คือฝ่ายน้ำเงินครับมาดูว่าจะทำได้หรือไม่ครับจะทำได้ไหมทำได้หรือเปล่าครับเสียบเข่าเสียบเข่าครับเสียบเข่าแล้วขาเสียบเข่าไปอีกครับนี่ครับเสียบเข่าขวางครับ เสียบแล้วขวางครับ ทีมงานยังลุ้นยังเชียร์อยู่นะครับดูครับ ทีมงานศิษย์เจนิ่มนะครับต่อยมาไปโอ้โหแดงคาไว้ บุกพิกัดอย่างนี้ครับเจอใครดีครับกระดูกกระเดี่ยวเท่ากันเนี่ยเจอใครดีครับ เอฟ สิบหก ครับ ตีซ้ายพยายามจะเปียดเข้าไปครับอุ้มล่างอุ้มอะไรตีหมดนะครับตอนนี้ครับ
ก็สวัสดีแฟนเพจ
เชิงไม่สนชนอย่างเดียวครับ
ทุกท่านครับ ก็มาอยู่ที่
แดงนี่ชูมือหลาไว้ก่อนแล้วครับ
ช้างมวยไทยเกียรติครับ
เตะซ้ายเบียดเข้าไปตี
นี่ก็เป็นคู่แรกครับ ในช่วงยกที่ห้าครับซ้าย
ทำการกดแยกออกมาครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมมาถึงตรงนี้นะครับถือว่าเป็นแฟนพันธุ์แท้ของช่อง YouTube Sorphattanachai จริงๆครับถือว่าเป็นคนที่รักมวยชอบมวยนะครับถือว่าพวกเรานั้นชื่นชอบในสิ่งเดียวกันกดไลค์ไว้นะครับโอ้โหหมื่นหมื่นกดไลค์เอาไว้ครับช่อง YouTube จะจับว่าเรานั้นชื่นชอบในสิ่งเดียวกันก็คือถ้าเราชอบมวยนะครับเรากดไลค์ปุ๊บเนี่ย
หมดยกห้ายกสุดท้ายครับเดี๋ยวรอกรรมการนับรวมคะแนน
มันก็จะ ดันคลิปเกี่ยวกับมวยมาให้เราดูเยอะๆครับเพราะฉะนั้นเราอย่าลืมฝากกดไลค์แล้วก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กันด้วยครับนี่ก็จบเกมครับเมื่อกี้รุ่นน้องก็กราบ รุ่นพี่ความอาวุโสนะครับนี่ก็มาหาทีมงานครับ ยังไงก็ตามครับฝากกดติดตามใครก็จะกดติดตามแล้วฝากกดกระดิ่งครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องทางเราก่อนใครครับ มวยคู่นี้นะครับผู้ชนะก็คือฝ่ายแดงครับเอฟ
ก็เป็นไปทางด้านของมุมแดงครับทางด้านของเอฟ
สิบหกแก่นนรสิงห์มวยไทยชนะคะแนนซุปเปอร์แมนสิบเจดิมโอ้ยพอกันไม่คลิปหน้าครับอยู่ดีมีแห้ง
ชนะคะแนนทางด้าน แมนไปนะครับคู่แรกในช้างมวยไทยเกียรติเพชรนะครับ
สำบายดีสุผู้สุคนครับ
เดี๋ยวเรามาบรรยากาศ